สวัสดีครับพบกับบ่าวภู ชาแนล นะฮะวันนี้นะครับจะไปไหนนะครับมีพี่น้องแว้นมาด้วยนะครับ เอฟ ซี เราก็จะไป ดู ข้างหน้านะฮะว่าเขาจะทำอะไรนะครับเขาทำอะไรนะครับ สถานะสถาน สถานการณ์น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมเยอะขนาดไหนแล้วก็ ในช่วงน้ำท่วมนะครับเขาจะฉวยโอกาสนะครับนี่โอกาสนะ พลิกโอกาสให้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับยังไงนะฮะก็เดินทางไปแล้วนะฮะ เอฟ ซี คือระหว่างทางนะฮะเขาก็ทำถนนแล้วแล้วนะฮะ เอฟ ซี แต่ว่าเขาทำคอนกรีตแล้วนะครับ สองข้างทางอาจจะมีป่านะครับ เอฟ ซี นะครับป่ามันป่ากระถินเพพาอะไรบ้างนะฮะ เอฟ ซี ด้านนี้ก็จะเป็นนาข้าวนะฮะ คือเขาก็ยังทำไม่เสร็จนะครับถนนนะฮะ อาจจะ ค้างไว้นะครับทำค้างไว้นะฮะก็ยังทำไม่เสร็จเนาะก็ฝนตกลงมาอ่ะเจอทางที่มันทรหดแล้วนะครับ เอฟ ซี อ่า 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 โอ้สุดยอดทางเลย อ่า อ่า ไปนั่งเรือละ ซ้ายมือ ซ้ายหรือขวา อ๋อน่าจะไปทางนี้นะฮะ เอฟ ซี ก็มีควายเลี้ยงอยู่ โอ้ก็มาถึงแล้วนะฮะ เอฟ ซี น้ำท่วมขนาดนี้นะครับ มอไซค์ไปได้ว่าร้าน
เดียว ไป
เอฟ ซี นะครับก็ประเมินคร่าวๆนะฮะเส้นทางนี้ก็ไปไม่ได้นะครับ อืม น้ำน้ำมันมาจากไหนร้าน รู้ปะ ฮะ
ฝนตกอะไร
ฝนตกแล้วเส้นทางน้ำไหลมันมากับเรือเนี่ย
อะไรไปกันเลย
ก็นะ เอฟ ซี เรามา ดูนะครับเรามาสังเกตน้ำนะครับว่าน้ำระดับไหนนะฮะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็คือรถนะครับสัญจรไปไม่ได้แล้วนะครับน้ำค่อนข้างจะ สูงนะครับสูงแล้วฮะ เอฟ ซี โอเคนะครับเรา ลองไปดูดิว่า มัน เรามาดูคอยคอยสอดส่องเนาะคอยสอดส่องน้ำนะครับ ว่าน้ำจะลึกไหม ต้องเอาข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 ายาวเนาะมัน ใส่ขายาวมาก็ต้องแบบว่าเอาขา ให้แบบ เอาขากางเกงขึ้นนะครับ โอ้เย็นนี้นะ <laughs> นี่นะครับ ก็ก็จริงๆนะ เอ่อเราผมเดินลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะมันก็จะลึกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ คือเส้นทางนี้มันเป็นถนนนะครับลาดยางเนาะนะครับ เอฟ ซี แล้วดูดินะครับน้ำมันไปหมดเลยนะครับ เอฟ ซี ดูดินะครับ น้ำมัน ท่วมหมดเลยนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ก็ดูดีนะครับ ดูดูนะ กล้องกล้องนะครับดูดีนะเป็น อ่าบาดาลเมืองบาดาลเลยนะครับ นะนะครับต้นอ้อยนะสังเกตนะครับต้นอ้อยนะครับสูงขนาดไหนนะครับ ก็ จะท่วมท่วมอ้อยนะครับป่าอ้อยนะฮะ เอฟ ซี แสดงว่าลึกมากนะครับ เอฟ ซี เนาะ นะครับ อ่ะเราไป ตรงจุดอื่นกันดูจุดอื่นกันบ้างนะครับว่าน้ำระดับน้ำขนาดไหนนะฮะก็เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับ เอฟ ซี ที่เขาทำเกษตรกรนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นป่าอ้อยนะครับ ก็เกิดความเสียหายนะฮะแล้วก็นาข้าวนะครับแพนไปให้เขาดูหน่อย เนี่ยนะครับนาข้าวนะครับ น้ำก็ท่วมไปหมดแล้วนะครับอาจจะเกิดความเสียหายเนื่องจากน้ำขังเนาะนะครับท่วมขังแล้ว หลายวันนะครับเป็นจำนวนหลายวันนะครับก็สามารถที่จะทำให้นาข้าวนะครับเน่าเสียได้นะฮะ โอเคเราไปจุดอื่นกันก่อนนะครับไป นะครับผม นี่ถึงจุดนี้นะฮะ เอฟ ซี เราก็จะมาสอดส่องระดับน้ำนะครับว่าเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะฮะเราก็มันจะมีการแจ้งเตือนนะครับว่าเออควรระวังนะครับถ้าน้ำขึ้นสูงก็จะเก็บข้าวของอะไรแบบนี้นะครับ เอฟ ซี อ่ะ เอฟ ซี นะครับมาดูจุดนี้นะครับว่าน้ำ ขึ้นระดับไหนนะครับทำให้นาข้าวเกิดความเสียหายอย่างไรนะครับดูดีนะฮะ มีคนพายเรือนะครับขนาดต้องได้พายเรือนะนะครับ เอฟ ซี นะครับขนาดต้องได้พายเรือ เกิดความเสียหายอย่างหนักนะครับคิดว่าหนักเลยนะครับเนาะขนาด เอ่อยังไงนะข้าวนะครับ ที่เป็นปัจจัยหลักของเกษตรนะของชาวไร่ชาวนาก็เกิดได้จากรายได้จากข้าวอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ ก็ สูงระดับนี้แล้วนะน่าเป็นห่วงนะครับ เอฟ ซี โอเคเราไปดูจุดอื่นกันบ้างนะครับ เอฟ ซี นะครับผมต้องดูเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ เอฟ ซี จุดแรกก็ หนักแล้วจุดที่สองยังหนักอีกกว่าเดิมนะครับ เอฟ ซี แล้วเป็นจุดที่สองจุดที่สามที่สี่ล่ะนะครับน่าเป็นห่วงขนาดไหนนะโอเคไปกันครับผม จุดนี้ก็หนักหน่อยนะฮะ เอฟ ซี เพราะว่าน้ำนะครับมวลน้ำนะครับ เอฟ ซี เต็มไปด้วยนะครับแล้วเอ่อหลังจากนะครับสะดุ้งใช่ไหมนะครับมันก็จะมีตึกสะดุ้งนะท่วมนะฮะ เอฟ ซี โอเคเดี๋ยวผมจะพาชมนะ เอฟ ซี เนาะ ก็อาจจะมีรถสัญจรวิ่งไปมานะครับเดี๋ยวผม ก็จะข้ามไปนะฮะ ต้อง รอให้ข้ามถนนก่อนนะครับมันฝั่งโน้นนะฮะน้ำ มากมายนะครับน่าเป็นห่วงนะตรงจุดนี้นะครับผม อ่ะ นี่นะครับ น้ำขึ้นสูงมากนะครับ ท่วมหมดแล้วนะฮะ มวลน้ำมหาศาลนะครับท่วมนะครับไม่รู้ว่าจะท่วมยังไงแล้ว สุดลูกหูลูกตานี่คือน้ำทั้งมวลนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ โอ้โห น้ำนะครับผม น้ำเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี มันก็ ท่วมทะลักไปเลยนะครับ นาข้าวเสียหายนะครับก็อะไรต่างๆนะก็อยู่จะลำบากนะครับ เอฟ ซี ดีนะที่ยังไม่ท่วมบ้านเรือนนะครับ เอฟ ซี เนาะ โอเคไปดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็เฝ้าคอยระดับน้ำนะครับว่าจะขึ้นสูงขนาดไหนนะฮะ โอ้โหน้ำนะฮะ เอฟ ซี นี่ก็ท่วมนะครับ มีบ้านหลังหนึ่งนะฮะ นี่ระดับน้ำนะครับท่วม นะ จะพาเข้าไปดูนะครับผม นี่นะครับ น้ำท่วมบ้านนะครับ เอฟ ซี นะครับ ขึ้นสูงมากนะครับ เอฟ ซี อ่ะ นี่นะครับท่วมหมดเลยนะครับ เอฟ ซี มาเหลือ ไม่เหลือแต่บ้านนะครับ เอฟ ซี ขนาดบ้านยังท่วมนะครับ เอฟ ซี อ่า น้ำขึ้นสูงมากนะครับ โอ้โห ไหลทะลักนะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็ทางเข้าเข้าบ้านนะ นี่นะทางเข้าบ้านก็ไม่เหลือนะครับ เอฟ ซี ก็ไปไม่ได้นะครับมีแต่น้ำเนาะ อืม ไปดูจุดอื่นๆนะครับผม ก็ไม่มีคำบรรยายนะฮะ เอฟ ซี ก็จะ ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูกันแล้วก็ ก็ความดูความเดือดร้อนนะฮะของชาวบ้านนะครับเนาะที่อยู่ ถูกผลกระทบนะครับของภัยพิบัตินะฮะน้ำท่วมนะครับ ยอดเลย น้ำเยอะนะครับน้ำขึ้นสูงมากนะครับ เอฟ ซี โอ้โห สุดลูกหูลูกตานะครับก็ไปเต็มไปด้วยน้ำนะฮะ น้ำขึ้นสูงมากนะฮะ มิดหลังคานะครับ เอฟ ซี โอ้โห ดูไปเรื่อยๆนะฮะ ว้าว ดูดินะฮะหลังคาก็แบบ โอ้โห เนี่ยนะฮะ ว้าว ท่วมมากมายเลย ก็มาดูฝั่งนี้นะครับ เอฟ ซี เหมือนกันนะครับสุดลูกหูลูกตาน้ำขึ้นทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ โอ้ ก็จริงๆนะฮะ ทุกฝ่ายนะครับทุกฝ่ายส่วนก็จะ รอดูนะครับรอดูว่า ปริมาณนะครับน้ำขึ้นน้ำลงขนาดไหนนะครับ บอกเลยว่าคือน้ำขึ้นสูงมากนะครับก็อยู่ ระหว่างนะครับหมู่บ้านนะครับโคกหนองแวงนะครับหมู่บ้านโคกหนองแวงระหว่างเข้าสีธาตุนะฮะ น้ำเยอะมาก ท่วมนะครับ สุดๆนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับก็คอยเฝ้าระวังปริมาณน้ำนะครับจะเพิ่มขึ้นสูงขนาดไหนนะฮะ
ตั้งจอ
น้ำมันขึ้นสูงขนาดไหนนะครับผม
จังหวะมันขึ้นเรื่อยๆ
โอ้นะน้ำมาแต่ใสเนี่ยครับผม
มันมาแต่หุ่นหรอกผมว่า
โอ้
น้ำมันไหลมาจากทางเรือนบ่ห่มกันมันดับออกมานี่ ทุกปีมันก็บ่ท่วมรัดไปนี่ ที่ปีนี่
เรามาฟังความรู้สึกของชาวบ้านนะครับ จะมีความรู้สึกอย่างไรนะครับผม อ่ะเป็นยังอ่าน้ำท่วมนะจักมือแล้วครับผม
มัน เจ็ดอาทิตย์สองอาทิตย์
สองอาทิตย์แล้วครับ
มันบ่ลงเลย
โอ้ ก็มีปริฝนตกก็สะสมไปเรื่อยๆป่ะครับ
แม่นคือว่านี่มันสิตกฮอดวันที่สิบเก้า
สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าโอ้โห
เพราะว่ามันสิตกมาเรื่อยๆเพราะว่าพายุมันเข้า
อายุถึงวันที่สองเป็นว่าในยินข่าวมา
ครับแต่ว่าเขาว่าสามมื้อ
สามมื้อ
สามมื้อฮอดวันที่สิบเก้า
โอ้
มันก็เหลืออีกสองมื้อ
ครับผมเอาบ้านบ้านของคุณพี่เนี่ยอยู่ใสอยู่
อยู่อยู่วางกลางมือพอดีเลย
อยู่กลางโอ้โหนะครับ
บ้านหลังเขียวๆ
นะ โอ้โหอยู่นั้น
แต่ว่าน้ำท่วมเครื่องบ้าน
โอ้โหลึกมากนะครับแต่ว่าเต็มไปด้วยน้ำแล้ว
นี่แหละมันบางโคกใหม่นี่
ครับผม คุณพี่ซื้อยังครับเนี่ย
ซื้อวันครับ
ซื้อวันนะครับผมก็อยู่บ้านโคกหนองแวงเนาะนะครับผม
โอ้โรงแรมหมู่เก่า
หมู่เก้านะฮะซึ่งเป็นความเดือดร้อนนะครับของชาวบ้านนะครับ
ข้างนอก
ก็อยากให้ภาครัฐเนาะนะครับเข้ามาช่วยเหลือนี่นะครับผม อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม ก็มาหาไส้เดือนนะครับไส้เดือนโอ้โหเยอะมากนะฮะ
ไส้เดือน มีไส้เดือนน้อย
อันนี้โอ้โหอันนี้ไส้ปลายังครับเนี่ย
ก็มีไส้ปลาตอง
ฮะ ปลาคอ
ตองตอง
ปลาตองอ๋อปลาตองนะฮะ
ตองน้อย
นะครับจาก
ตองที่เขาลาก
จาก อ่าพลิกวิกฤตเนาะเป็นวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วก็จะหารายได้ด้วยนะครับผม อ่านะครับขอบคุณมากครับพี่วันนะฮะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องบ่าวภู Channel ครับเราก็มารายงานทุกภาคส่วนนะครับตรงน้ำที่ตรงไหนที่มีน้ำท่วมนะฮะ